สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมก็มี เทคนิคการพัฒนาตัวเองนะครับ ที่ไม่ได้คิดเองนะ ได้มาจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วเป็นเทคนิคที่คนส่วนใหญ่ก็ใช้กันนะครับ ถ้าอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยคือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็มี performance ที่ดีขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีข้อคิดที่สำคัญที่ครูบอมอยากมาแนะนำวันนี้คือเรื่องของอะไรครับ 4 วิธีในการเพิ่มพลังให้ชีวิตนะครับ ก็ เทคนิคนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูกันนะ เหมือนเดิมก็จะเป็น mind map 1 แผ่น แล้วก็เอามาเล่าเกี่ยวกับเทคนิคการพัฒนาตัวเองนะครับ มีเรื่องของการทำมากขึ้น การทำน้อยลงนะครับ การเริ่มทำบางสิ่งแล้วก็ เลิกทำ บางสิ่งนะครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างทำให้เราวิเคราะห์ตัวเองเป็นชิ้นๆนะครับ ว่าเรื่องอะไรที่ทำได้ดีอยู่แล้ว เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดีจะลดละเลิกยังไงก็มาลองแผนดู และอะไรที่อยากจะพัฒนาตัวเองไม่เคยทำเราก็มาวางแผนกันดูนะครับ เริ่มจากกิ่งนี้ก่อนทำมากขึ้นทำบางสิ่งแล้วช่วยให้ได้ผลลัพธ์ตามความต้องการได้ดีขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรครับ มีความสุขมากขึ้น รู้สึกดีขึ้น หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้นะครับ เราควรจะต้องอะไรครับทำอะไรให้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น อ่านหนังสือ ปกติก็อ่านได้วันละ 2-3 หน้า ให้ลองเพิ่มซิ ถ้าเราอ่านไปสัก5หน้าถึง10หน้าเนี่ย อาจจะทำให้เราได้รับความรู้อะไรที่เร็วมากขึ้นนะครับทำอะไรมากขึ้น ออกกำลังกายมากขึ้นก็ได้นะครับ จากที่ทำอยู่อาจจะสัปดาห์ละครั้งน้อยเกินไปก็ลองทำไงครับ 3 ครั้งต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นใช่ไหมครับ รู้สึกดีขึ้นล่ะ ยกตัวอย่างเช่น กินข้าวกับครอบครัวนะครับ อาจจะได้สัปดาห์ละ1ครั้ง ลองเพิ่มดูซิ ถ้าเป็น2ครั้งล่ะ เจอกันมากขึ้น อาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของทำมากขึ้นแล้วเราก็โอ้โหได้ผลลัพธ์ที่รู้สึกดีขึ้นเลยนะครับ อะไรบ้างที่ทำ ควรจะทำให้มันน้อยลงนะครับ สิ่งที่เราทำไปแล้วมันไม่ค่อยเกิดผลลัพธ์ดีๆนะครับทำให้ไม่มีความสุขหรือบางทีทำแล้วมันหงุดหงิดนะครับ เราควรจะทำให้น้อยลงนะครับ มีกิจกรรมประเภทไหนบ้างนะครับ ที่เราควรจะทำน้อยลง เช่น อาจจะ อะไรเดียเราแบบอยู่กับหน้าจอมากเกินไปนะครับ จนทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาคุยกับคนรอบข้างในครอบครัวเราอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ลดเวลาตรงนั้นลงนะครับ เพื่อที่จะไปเติมความสุขของเราให้มากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ลองไปคิดดูกิจกรรมไหนบ้างทำแล้วแบบมัน ให้เราทำไมครับ ไม่มีผลลัพธ์ดีๆนะครับ ไม่มีความสุขแล้วบางครั้งมันก็หงุดหงิดด้วยนะครับ อันต่อไปคือเริ่มทำบางสิ่งนี่อันนี้คือเริ่มต้นทำบางสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามออกจาก comfort zone นะครับและทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนะครับเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นไปเรียนเราเป็นคนที่ present ไม่เก่งพูดไม่เก่งเราอาจจะไปเรียนคลาส Public Speaking ทำให้เราพูดได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับตั้งเป้าหมายใหม่ๆเกิดความท้าทายที่มากขึ้นนะครับเราก็ลองดูเก็บเงินก็ได้นะครับอาจจะเป็นว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราเก็บเงินสมมติได้ 10,000 บาท 5,000 บาท เราอยากจะเพิ่มความท้าทายให้เพิ่มขึ้นอีกสัก 10% อะไรแบบนี้เราก็ลองดูนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้หรือการหาช่องทางรายได้ใหม่ๆแบบนี้นะครับก็เป็นการท้าทายตัวเองทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นก็สามารถทำได้นะครับอันนี้เริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วดีเมื่อนั้นนะครับในสิ่งอันสุดท้ายกิ่งสุดท้ายคือเลิกทำบางสิ่งโอ้โหอันนี้คือไม่ใช่ลดเลยนะแต่เลิกไปเลยนะครับคือเราควรจะหยุดมันเลยนะครับหยุดอย่างเด็ดขาดเพื่อที่ทำให้เราทำไมครับ หยุดใช้เวลาในเรื่องนั้นแล้วเรามีเวลาเอาไปทำเรื่องอื่นมากขึ้นนะครับ เอาเวลาที่ได้ไปทำกิจกรรมที่สำคัญอื่นๆได้มากขึ้นงั้นลองดูนะครับว่า สิ่งที่เราควรจะเลิกทำบางสิ่งเนี่ยอาจจะเลิกทำแล้วทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะครับเช่นลดละเลิกเหล้าบุหรี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ลองเอาไป ถามตัวเองดูนะครับใน4เรื่องว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะทำให้พลังชีวิตเราดีขึ้นเราควรทำอะไรที่มากขึ้นทำอะไรที่น้อยลงนะครับหรือเราควรจะเริ่มต้นทำบางสิ่งได้แล้วนะครับที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นสุดท้ายคือถ้ายังนึกอะไรไม่ออกเลยลองไปลด หรือไปไม่ใช่ลดละลองไปเลิกนะครับกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับหรือทำให้เราสุขภาพไม่ดีแบบนี้นะครับลองเอาไป ฝึกกันดูนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง Mind Map อีกหนึ่งแผ่นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนาะเรียนรู้จากกระดาษแผ่นเดียวอะมองว่ามันก็สนุกดีนะครับแล้วก็เราก็สามารถจดจำข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ